ครับ สวัสดีครับ กับคลิปของวันที่ แปด เมษายนนะฮะ คลิปที่ แปด วันนี้พอดีไปเปิดตู้ดูแล้วเจอหนังสือเล่มนี้ฮะ ใบปิดหนังไทย ซึ่งเล่มนี้เป็นเล่มที่ผมได้มาเล่มที่สอง เล่มแรกผมเคยได้นะ น่าจะเกิน ยี่สิบ ปีมาละ ผมได้ที่สนามหลวงเจอมาเป็นปึ้งเลยนะฮะ แต่ว่าซื้อมาเล่มเดียว หลังจากนั้นก็ตอนย้ายบ้านย้ายหอย้ายอะไรก็หายไปไหนไม่รู้ มาได้อีกทีเมื่อก็หลายปีมาแล้วล่ะฮะ เล่มนี้เลยเป็นเล่มที่สอง ในเล่มนี้ที่ผมซื้อเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งผมสะสมใบปิดหนัง แต่ไม่ได้รู้อะไรมากนะฮะ แค่เริ่มสะสมสะสมใบปิดหนังตั้งแต่สมัยที่สามยอดยังอยู่ฮะ สามยอดตลาดสะไอเวิร์กสามยอดนะที่เขามีสายหนังอยู่ฮะ ผมไปซื้อใบปิดหนังที่นั่นซื้อทีแล้วก็ซื้อขายด้วย จำได้ว่าไปนั่งขายอยู่ข้างสนามกีฬานิมิตบุตรที่ข้างข้างมาบุญครอง แล้วก็ซื้อมาเก็บตอนนั้นเยอะมาก แล้วก็พอช่วงน้ำท่วมที่กรุงเทพนะฮะ ผมอยู่ที่ห้องเช่า แล้วก็ของพวกนั้นโดนน้ำเสียหายหมดเลย ก็เลยทิ้ง เอามาเริ่มเลยแล้วกัน หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับใบปิดหนังนะฮะ เป็นหนังสือที่จัดพิมพ์ขึ้นในงานนิทรรศการใบปิดหนังไทยครั้งที่หนึ่งนะฮะ ของที่จัดที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์ เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ชม หอศิลป์ถนนเจ้าฟ้ากรุงเทพ ระหว่างวันที่สามถึงยี่สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับผม ข้างในก็เนื้อหาผมจะไม่ขอรายละเอียดลึกๆนะฮะ ผมแค่เปิดให้ชม ใบปิดหนังไทยของกาลเกต นามปากกานี้ผมได้ยินมาเยอะมากครับ รู้สึกจะในหนังสือนิตยสารวัยรุ่นสมัยก่อนนะที่เกี่ยวกับใบปิดหนังไทยจำหนังสือไม่ได้ฮะ ผมเคยอ่านเจอ ไม่แน่ใจอะไรเธอกับฉันหรืออะไรไม่แน่ใจอ่าฮะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นภาพท่านแรกนะฮะ อาจารย์คุณเปียกโปสเตอร์ คุณเปียกโปสเตอร์ชื่อจริงคือคุณสมบูรณ์สุขนิยมศิริ อันนี้ผมไม่มีภาพปัจจุบันอาจารย์คุณเปียกโปสเตอร์นะฮะ ดูภาพในอดีตแล้วกัน ภาพที่ตีพิมพ์ นี่นะครับ ก็นักวาดแล้วก็เป็นผู้กำกับท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงทุกคนจะรู้จักถ้าเกิดรุ่นเก่าๆแล้วท่านที่สองคือคุณลิ่ม คุณลิ่มนะฮะ เป็นนักวาดใบปิดหนัง โฟกัสให้ชมก่อน คุณลิ่ม นี่นะฮะ ชื่อจริงท่านคือคุณพัฒน์แซ่อึ้งนะฮะ คุณลิ่ม หน้าตาท่านเป็นแบบนี้ แล้วก็ท่านที่สามคือคุณชวนะ นามปากกาชวนะนะฮะ คือคุณชวนะบุญชู หน้าตาท่านเป็นแบบนี้นะฮะ ผมขอไม่อ่านรายละเอียดเยอะๆนะฮะ และท่านที่สี่ก็คือคุณทองดี คุณทองดีก็คือคุณทองดีพานุมาตรนะฮะหน้าตาท่านเป็นแบบนี้ คนที่ ชอบพวกคัตเอาท์ใบปิดหนังสมัยก่อนก็น่าจะรู้จักดีทั้งทั้งห้าท่านเนี่ยท่านสุดท้ายนี่ฮะในเล่มนี้นะฮะซึ่งจริงๆมันอาจจะมีไม่อาจจะฮะมีหลายท่านนะฮะแต่ว่าท่านที่อยู่ในเล่มนี้ห้าห้าท่าน น่าจะมีชื่อเสียงพอคุณบรรหารนะฮะ นี่ คุณบรรหารสิตพงษ์ฮะท่านนี้คือหน้าท่าน ในเล่มนี้ก็จะมีบัญชีรายชื่อใบปิดหนังที่มาจัดแสดงในงานนิทรรศการเมื่อเมื่อปีนั้นนะฮะ เนี่ย ก็ไปเรื่อยๆ ทั้งหมด แล้วก็จะมีภาพสีอยู่ด้านหลัง นี่นะฮะ น้ำพุ แล้วก็เรื่องต่างๆนะฮะที่จัดแสดง แต่ท่านคงเห็นนะฮะ เทวดาเดินดินนะฮะหนังของท่านแล้วก็สุดสาครโทนก็คือหนังของคุณเปียก เนี่ยฮะ มีหลายๆเรื่อง นี่มาไม่ใช่เป็นคนวาดแล้วฮะนี่เป็นภาพถ่าย แต่จริงๆ เล่มนี้เน้น ภาพวาดนะฮะ เนี่ยฮะ ใบปิดหนังเป็นภาพวาด ลองชมดูแล้วกันครับ เล่มนี้จัดว่าเป็นหนังสือหายากเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า ผม ตั้งแต่ผมตามหนังสือเก่าขายหนังสือเก่ามาผมก็เพิ่งเจอเล่มนี้เป็นเล่มที่สอง อาจจะไม่ใช่เล่มสองเพราะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็เล่มแรกผมเจอเป็นปึ้งเลยตอนนั้นไม่ได้ซื้อไว้ ครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมีภาพตัวอย่างภาพวาดจากใบปิดใบใบปิดหนังโปสเตอร์หนังฮะ โปสเตอร์หนังไทยให้ให้ให้ชมครับตามลายเซ็นแต่ละท่านแต่ละท่าน ห้าท่านเมื่อกี้เนี่ยผมมีอยู่ห้าท่านครบเลยงั้นเดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าผมจะต้อง อะไรถ่ายเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนยังไงเดี๋ยวคอยชมแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวต่อจากนี้เลยแหละฮะ เดี๋ยวพอดไปก่อน ครับ ท่านแรกนะฮะคุณเปียกโปสเตอร์ ผมมีโปสเตอร์หนังของคุณเปียกอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องเพชรพระอุมา เป็น ผมยังไม่เคยดูหนังเลยนะฮะแต่คุณคุณว่าเคยดูเคยดูสมัยเด็กนะฮะแต่จำไม่ได้จริงๆทุกวันนี้ยังหาฟิล์มหนังกันไม่เจอไม่มีใครได้ดู ก็อยากจะหาจะหาให้เจออยากได้ดูเหมือนกัน อันนี้ผมได้มานานแล้วนะฮะ เป็นผลงานผมพยายามจะหลบให้มันแสงเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ฮะ เป็นผลงานของอาจารย์เปียกโปสเตอร์ผมจะให้ไล่ดูยาวเลยนะฮะ เห็น reflect หน้าต่างอะไรพวกนี้ผมก็ไม่อยากให้ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นนามปากกานะฮะ ไอ้ลายเซ็นฮะ เห็นไหมฮะนี่คือลายเซ็นของคุณเปียกโปสเตอร์ เรื่องนี้สร้างโดยคุณละพินไพวันนะฮะ แล้วก็แสดงโดยคุณละพินไพวัน แล้วก็คุณสุธิสาพัฒนุช ผู้กำกับคือคุณสออาสนะจินดานะฮะ ผู้อำนวยการสร้างคือภูลสวัสดิ์ทีมากร เอ้ย คุณวิทยา เวสวัฒน์ ซึ่งเท่าที่ผมทราบก็คือคุณละพินไพวันนั่นแหละฮะ ครับผม รกหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปดูภาพต่อไปฮะ ครับ อันนี้เรื่องที่สองนะฮะ วัยตกกระ เป็นผลงานภาพวาดของคุณ ลิ่ม อ่า เป็นงาน ของคุณชนะคราประยูรฮะ เป็นหนังของคุณชนะคราประยูร เป็นผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับด้วย ผมชอบนะฮะ เพราะว่าวาดออกมาแล้ว ผมมองเป็นรูปหัวใจนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนามปากกาของคุณลิ่ม เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่คือคุณลิ่ม ไม่รู้เห็นเอฟเฟกต์ตัวผมหรือเปล่า เห็นขาอะไรเนี่ยฮะคุณลิ่ม แล้วอีกด้านหนึ่งผมเตรียมไว้แล้วนะฮะ นี่คืออีกสามท่านนะฮะ ที่ผมสะสมไว้ คือจากซ้ายนะฮะ กระท่อมนกบินหลา ของคุณ ชวนะ แล้วก็ คนขวางโลกของคุณทองดี แล้วก็สายฝนของคุณบรรหาร ผมพยายามจะไม่ให้เห็นเอฟเฟกต์ที่มันสะท้อนงั้นไล่ดูเลยนะฮะ อันนี้เป็นกระท่อมนกบินหลานะฮะ เป็นหนังของ วี ซี Promotion and Picture ผู้กำกับคือคุณ เดชอนันต์นะฮะ แต่ว่าคุณเชิดเชิดทรงศรีเป็นควบคุม เดี๋ยวก่อนครับ อ๋อนี่ฮะเจอแล้ว นี่คือนามปากกาของคุณชวนะนะฮะ ผมให้ดูภาพโปสเตอร์เต็มๆก่อน เห็นไหมครับ มันอาจจะดู เบี้ยวๆหน่อยฮะตีบมันอาจเบี้ยวๆหน่อยเพราะว่าผมพยายามจะหลบแสงรีเฟก ไม่ให้เห็นตัวผมด้วย แล้วท่านที่สองฮะ คุณทองดีนะฮะ คนขวางโลกนะฮะ ของคุณเพิ่มพลเชยอรุณ โปสเตอร์นี้ก็เป็นโปสเตอร์ที่ผมชอบ อยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะ ของ Five Star ผมจะให้ดูนามปากกาคุณทองดี นี่ครับทองดี และท่านสุดท้ายนะฮะ สายฝน ของกัญญามานภาพยนตร์ฮะคุณดอกดินกัญญามาน ผมจะให้ไปดูนามปากกาของคุณบรรหาร อยู่ด้านล่างเลย นี่ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าทุลักทุเลมากตอนแรกผมถ่ายไปแล้วรอบนึงนะฮะ ใช้ไม้กันสั่น แต่ว่ามัน ยุ่งยากฮะ แล้วก็มาถ่ายแบบไม่ใช้ไม้กันสั่นแล้วต้องกลับมาใช้ไม้กันสั่นอีกงั้นฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะ ผมพยายามจะถ่ายตรงตีบหน่อย เพราะตอนนี้มุมมันเบี้ยวไปตีบมันเบี้ยว ขอบคุณมากครับ